แปลกมาฝ่ายในเดือนนี้นี่ฝันเนี่ยแต่สร้างไหล
ฝันเห็น
ฝันเนี่ยแต่สร้างบ่อยติดกันเลยจังว่า
บ่อยแม่นบ่ครับ
ก่อนที่มันสิออกตัวนี้ก็ 2-3 มื้อก็ฝัน 2-3 มื้อก็ฝันฝันเนี่ยแต่สร้างจังได๋ เนี่ย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
มันยากตัวนี้เลยจั
อือฮึ
งเมื่อยเจ้าของเหนื่อย
ครับ
อืม
ก็เลยจังพัก
อืม
อืม
ฉะนั้นก็เลยพอตื่นมาอีกเทื่อนึง
ครับ
ที่ฝันแล้วก็ลุก ก็นอนก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ
อืม
ก็ลุกมาก็มาไปเบิ่ง มันหลุด ถ่ายออกหน่อยนึงก็จังดึง
ตอนตื่นขึ้นมาเห็นช้างเอ๊ยไม่ใช่เห็น งัวเนี่ยประมาณ กี่ทุ่ม ค่อนสว่างบ่หรือว่าจั่งใดตอนมันออกไหมอ๋อตี
ประมาณตีสี่
4
ครับตีสี่
เห็นตอนตี
ประมาณตีสี่ครับ
4แม่นบ่
พอตอนเฮาดึงนี่
งัวคลอด
จากประมาณเที่ยงคืนไปหาตีหนึ่งจังซี่นะ
อืม
มานี่ก็เมื่อยก็
เศร้า
แม่นบ่ล่ะพักแล้วก็ นั่นแหละ
อืม
ครับ
อืม
เพราะตอนกลางเว้นผมก็ไถนาหว่านใหม่นะ
อืม
ก็เลยมันเมื่อยตัวนั้นแน่เฮามาดึงตัวนี้แน่ก็เลยมันดึงบ่ได้ ก็เลยบาดจกเอามือจกนี่แหละ จกไปหัวมันก็อยู่พุ่นแล้วมันโอ้ยจังไดก็ออกบ่ได้ดอกจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
ก็ฮู้อยู่ว่าลูกมันตายแล้วแหละ
อืม
ก็เลย ขอในปากนี่แหละขอเจ้าที่ว่าไหนๆแม่ไอ้ลูกมันไปแล้วก็ขอแม่ไว้เด้อ
อืม
อืม
จังไปเมื่อยแล้วก็จังไปปลงตัวนอน
ครับ
ปลงตัวนอนจักหน่อยนึงจะงีบนึงจังซี่นะ
อืม
บัดนี้ฝันว่าสร้างมันไหล ความฝันน่ะไหล
อืม
แล่นขึ้นต้นไม้ มาแล่นขึ้นต้นไม้บัดนี้ก็สร้างมันก็พระไปเจ้าของก็เลยตื่น มาตื่นนะตื่นมาก็เพราะว่าไปเบิ่งงัวก่อนเลยนะจังนั่น
อืม
อืม
แต่ก็แปลกมาฝ่ายในเดือนนี้นี่ฝันเนี่ยแต่สร้างไหล
ฝันเห็น
ฝันเนี่ยแต่สร้างบ่อยติดกันเลยจังว่า
บ่อยแม่นบ่ครับอ๋อ
ครับ
ก่อนที่มันสิออกตัวนี้ก็ 2-3 มื้อก็ฝัน 2-3 มื้อก็ฝันฝันเนี่ยแต่สร้างจังได๋วะ
อืม
เกี่ยวแต่
ภายในเดือนที่ผ่านมาจนมาออกนี่
อืม
เจ้าของว่าแปลกเลย
อืม
เพราะช่วงที่เกี่ยวข้าวเจ้าของก็นอนแต่นาเพราะโคกเฮ็ดใหม่บ่ทันได้ก็นอนในป่าเต็มป่าแถบนั้น
อืม
จนลุงก็ไปเห็นตัวมีแต่ขี้งัวผมนี่
ครับ
อืม
แล้วลุง มีความเชื่อจั่งใดในเรื่องนี้
แต่คันว่าเรื่องเชื่อผมก็จักสิเชื่อแบบใดในเมื่อมันเห็นจังซี่ก็ หนึ่ง คันในใจผมก็ว่ามันเป็น อิหยัง ธรรมชาติหรืออิหยังสักอย่างหนึ่งมันเป็นกรรมพันธุ์หรือเป็นอาถรรพ์อิหยังอย่างหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
เฮาก็ว่าจังซั่นแหละเพราะเกิดมาก็
เราบ่เคยเห็นเนาะหมู่เรา
60 กว่าแล้วเนาะ
ก็บ่เคยเห็นเนาะบ้านเราบ่เคย
60 กว่าแล้วแม่ก็93 94แล้วก็บ่เคยเห็น
เออ
เนี่ยแม่เฒ่าที่มาเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ครับ
ว่า
งัว
นั่นเราก็90กว่าแล้ว
งัวนำบ้านก็หลายก็บ่เคยมีผู้ใดเห็นเนาะ
เรางัวก็หลายมันก็บ่เคยเห็น
อืม
เนี่ย กำลังแต่เห็นนี่แหละนี่
อืม
ก็เลยก็ว่ามันเป็นอิหยังล่ะ
ผมก็บ่ได้มาเบิ่งนำแต่เช้าเด้อก็มัวแต่
อืม งัวนี่อายุท้องแรกบ่ครับ
ลูกที่3ครับ
ลูกที่สามอ๋อ
ครับลูกที่3
คลอดออกมา
ตัวที่สาม
สามตัวแล้ว
ครับ ครับ3 ตัว
ตัวที่สามนี่
ตัวที่3นี่แหละครับ ก็ตัวพี่ตัวนี้ก็นั่นอยู่ในคอก
อืมอายุจักปีแล้วแม่งัวครับ
ครับ แม่นี่ก็อยู่ประมาณ7 ปีเลยเนาะ
7ปี
ผมกะว่าประมาณ 7 ปี
ก็
คลอดได้สองตัวแต่ตัวที่สามนี่ออกคลอดออกมาแปลกๆอืม
ประมาณนั้น ครับ ครับแปลกๆ
แล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปครับกับงัวตัวนี้ครับ
นั่นแหละบางคนเขาก็ว่าให้เก็บไว้เนาะ
เก็บไว้
อืม
แต่ผมก็อยากทราบว่าเขาเก็บแบบใดในเมื่อผมก็บ่ฮู้ในด้านนี้
อืม
เฮาสิเก็บแบบใดสิแช่แบบใด
สิรักษาจั่งใดเนาะหมู่เราก็บ่รู้แหล้วเนาะ
สิฉีดยาแบบใดมียาตัวใด ที่
อ๋อ
เว้านำบ้านก็บ่รู้จักเนาะ
มันอันนี้ ชาวบ้านพี่น้องทุกคนต่างคนก็ว่าอย่าฝังเด้อให้เก็บให้เก็บ
อืมให้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนแต่ผมเด้
อืม
จักสิเก็บแบบใดใช่สิเฮ็ดวิธีใดเฮาบ่ฮู้เนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ครับก็คือว่าเฮาบ่ฮู้ในการด้านนี้
อืม อืม
หรือผู้ใดมีแบบใดก็บอกชี้แนะนำมา
ครับ
ก็สิได้เฮ็ดไว้เนาะว่าก็หมอก็สิได้
พอได้ คันว่าเก็บก็เก็บ
ครับ
ถือได้ปฏิบัติสิได้ขอโชคขอลาภนำเลาเนาะ
ครับ ไปปฏิบัติ
ให้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภลูกหลาน
เนี่ยมันเป็นจังซี่ ผมบ่ฮู้ผมฮู้แต่เลี้ยงแต่ผมบ่รู้ว่า
อืม
ในด้านเนาะ
อืมแม่นแล้วหมู่
เขาอาจสิแช่
นั่น
ฟอร์มาลีนบ่หรือว่า
บ่
ต้อง
แช่
ว่าหมู่เจ้าหมู่เจ้าว่าสิ
ต้องปรึกษาทาง
ต้องปรึกษาทางหมอเนาะ
รู้ก็
ปศุสัตว์ก่อน
แนะนำหมู่
นั่นเลย
ครับ
ชาวบ้านชาวหยังแห
อืม
เดี๋ยวมื้อจี้หมอเพิ่นก็มาอยู่บ่ได้เพิ่นไป
น่ติล่ะ
อืม
ล่ะ
อืม
ครับมันเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ว่าให้เอา
ครับ
ตู้เลี้ยงปลาติ
อ๋อตัว
อืม
เพิ่นว่า
ใหญ่ๆ
เพราะว่าจั่งใดเพิ่นแนะนำ
ให้แช่ฟอร์มาลินไว้
อ๋อใส่
อ๋อ
ครับ
ตู้ แล้วก็แช่ฟอร์มาลีนไว้
ครับ ครับ
ดองไว้ ดอง
อืมมันก็ดองไว้อ๋อ
ดองคือดองไว้แต่ผมก็ถามหมอว่าคันฉีดแห้งเด้คันฉีดหมดฤทธิ์ยามันก็อันนี้อีกแล้ว
มันก็เน่าซั่วเนาะ
อืม
ครับนั่นแหละ
อืม
ผมก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแบบใดคือกันนั่นแหละก็เบิ่ง
อืม
นี่ก็ยังโตเย็นอยู่เนาะคือบ่คือแบบบ่ตายนี่เนาะ
ครับ เพราะตอน
ครับ
มื้อเช้านี่เนาะมันก็อ้วนปุ
แต่เจ้าหมู่เจ้าก็เบิ่งมันคิงเย็นคือ
อ๋อ
เออ
นอนหลับได้ครับ
ครับคือนอนหลับแม่นคือคน
เออคือนอนหลับ
เพราะตอนนี้ก็เต็มแม่นบ่ล่ะว่านี่ก็
นอนหลับ
ครับ
เต็มมันก็อู้สร้างคักๆ
อืม
ครับ
สร้าง
ว่าเพิ่น
แต่อันนี้มันก็ยุบแม่นบ่ล่ะนี่มันก็ยุบแน่
ครับ
ครับนั่นแหละ
คือเพิ่นนอนหลับนี่นะจังว่าจับเบิ่งคิงเพิ่นละคิงเย็น
จากผมสิ
อากาศก็บ่แม่นว่าอากาศ
เฮ็ดแบบใด ในด้านนี้ผมก็บ่รู้เนาะ
จังหมู่เจ้าอาจสิมี
ว่าเราสิเก็บแบบใดสิเฮ็ดแบบใด
ครับ
นี่นะ
ไปเห็นบ่นั้นบ่นี้แน่เนาะ
เออเออ
อาจสิ
เล่าความฝันให้ฟังหน่อย
อ๋อ ก็ฝันอยู่พอผมดึงว่ารู้ว่าเมื่อยผมก็เอนตัวไปบัดนั้นน่ะ
อือฮึ
อ๋อนอนอ๋อนอนอยู่
บ่อนหลานนั่นน่ะ
นอน
นี่
ก็หลับ
อยู่นี่เลยแม่นบ่ครับ
เออ
ครับ
ครับ
ประมาณตีหนึ่งหลังจากดึง
ครับ
ครับ
คือดึงหางมันออกมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
อือฮึ
เออพอนี่ผมเมื่อยผมก็อ่ะ ในเมื่อจกไปแล้วลูกมันตายแล้วแหละ ผมก็เลย ปากน่ะขอว่าเออ เจ้าที่เอ้ยลูกคันลูกมันตายแล้วก็เอาไว้แม่ผมเด้อว่าซั่นเถาะ
อืม
ครับ
ทีนี้ผมเมื่อยผมก็นอนไปประมาณนั้นเอนไป ประมาณ2 ชั่วโมงมันก็ฝัน เห็นแต่ช้างนั่นแหละเออ
อืม
เออจะไหนเนาะ จะได้ก็เออ บัดลุกบัดนี้ ลุกไปก็ เห็นมันออกมา เลยขาหน้าหน่อยหนึงนี่
อืม
ก็จังได้ดึงลงมา
หนาออกมาก่อนบ่
อืม
ฝันนี่เห็นเกี่ยวกับช้างนี่ฝันแบบใดเกี่ยวกับช้าง
ฝันมีแต่ช้างไหล เออ
ช้างไล่
เออ เมื่อคืนก็ฝันช้าง ไหลบัดนี้เจ้าของก็แล่นขึ้นต้นไม้
อืม
อืม
แล่นขึ้นต้นไม้ ก็เลย นั่นแหละบัดตื่นมาก็เออไปเบิ่งคือจะมันยังอักอยู่นะ
ครับ
มันอักอยู่ทางพุ่นแม่นบ่ล่ะก็
อืม
อืม
เลยไปก็โอ้มัน ก็วิด
ออกมาแล้ว
ถ่ายหน่อยหนึ่ง
ออกมาแล้ว
ครับ
เออก็เลยดึงนั่นแหละจังได้
อ๋อ ตื่นขึ้นมามาเมืองควายมาเมืองงัวแม่นบ่ครับ
เบิ่งเออตื่นมา
แล้วเห็นงัวเป็นลักษณะแบบใด
นั่นแหละงัวมันก็ มันหลุดหางเพราะมันเอาหางเอาหลังออก
ครับ
ทีนี้มันก็เลยกะว่าเลยอันนี้หน่อยหนึงนะ
อืม
เลยไอ้มง
ต้องชอกคอดบ่
สะโพก
อ๋อต้องสะโพกมาหน่อยหนึ่ง
เออพอมันเอาหลังออก
มันโผล่ขึ้นมาแล้วนิดหน่อย ออกมานิดหน่อย
โผล่มาก็เลยจังดึงลง
เอาขาโผล่หรือเอาหัวโผล่ออกมาครับ
อืม
ขา เพราะมันออกขามาก่อนขาหลังไหน
ครับ
ครับ
ข้างหลัง
อืมครับ
อ๋อ
มันบ่ได้ทางหน้ามาได้นี่
อ๋อ
ย้อนแต่ดึงมันเมื่อยก็ย้อนมันออกขาหลังนี่แหละ
ครับ
บ่ได้เอาหัวออกก่อน
มันบ่ได้ออก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ